นี่แหละวิธีหากบยกเลย ไม่มีพลาด
โอ้ยเฮ้ย มันยังอีกบ่ครับ
ยกไปเบิ้ง
ปึ๊บเลื่อยลายเลื่อยลาย
หืม
เห็นไหมครับ ฮึบฮึบ
ได้ได้เสย
ฮึบฮึบ
ได้เสย
โอ้ยจับเอาสิเลย
อือหือ
โอ้
แม่โซได้เลยนะตัวหนึ่ง
<laughs> วันนี้จะโซก็ได้คือกันมาทางพุ่น เป็นมา ไงอยู่ได้ครับ
นั่นแหละครบเลย อึ๊บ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 
ฮึบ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  ฮึบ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 โอ้โชว์กล้องนะครับ โอ้ย <laughs> แอบแอบแอบ
<laughs>
ตัวแม่
แม่อีก
เซียนของแท้
แม่น
ได้ใส่บ้างขนาด
เอ๊ะเบิ่งยังไงครับตัวผู้ตัวเมีย
ถ้าเพิ่น ตัวผู้ที่นี่นี่เด้ติดๆเดี๋ยว
โอ้สองอัน
เป็นดันรุด <laughs> นี่แหละวิธีขายกบลูกค้าก็มาจับเอง
จับเองเลย
เลือกเองพร้อม มักน้อยมักใหญ่
โอเคสามตัว สามตัวลูก อ่ะแม่นอีหลี
อ่าขายไม่ตัวหนึ่ง
แถมอีกตัวหนึง
สามตัว
เอาก่อนของแถมมัน
อืม
โอ้ย
ห้ามห้ามห้ามกินตัวใหญ่ บ่เหลือ
บ่เหลือ
ขาจับเอง
กล้าจับเอง
บ่ได้อันอันนี้เนาะ
แม่มันมีสองตัวต้องได้จักตัว
เออภาษากบมันสิยากปานใด
อ่ะเที่ยงกัน
ปุ๊บ ปุ๊บ
น่า
ได้แล้วโอ้โห สวัสดีครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้พาพี่น้องเข้ามาเยี่ยมชมการทำเกษตรแบบธรรมชาตินะครับพื้นที่หนึ่งไร่ได้เทิงป่าได้เทิงกบ หอยเชอรี่ก็เต็มอยู่นี่นะครับแถมบ่นำซ้ำได้ฮอดเขามองเลี้ยงควายก็อยู่นี่ในพื้นที่หนึ่งไร่นะแม่เนาะ
แม่นจ้ะเขาก็ได้หาเอาในบริเวณเฮานี่
ปึ๊บอุ้ยได้แล้วแม่ได้แล้วได้แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยหาง่ายพอดีตอนนี้
ได้อีหลีบ่
ฮึบโอ้ยได้แล้วแม่
ได้อีหลี
ฮึบโอ้ยสองตัวเลย <laughs> โอ้ยสุดยอดแห้ง
มันอยู่มันมักอยู่กับควาย
โอ้ย หาง่ายพอดีตอนนี้แม่
แม่นมันมักอยู่กับควายแหม
อันนี้คือพอดีหลังจากที่เฮาเลี้ยงช่วงที่เฮาหยุดขายลูกกบแล้ว
แม่น
เฮาสิปล่อยธรรมชาติเลย
อ่านี่มันก็อ้วนอยู่นี่นี่
เฮาบ่ต้องให้อาหารแต่ว่าเขายังอ้วนคือเก่า
บ่ สิแม่สิไปให้จังไดกว้างปานนี้สิไปนำให้มันอยู่ไสโล
แม่นอีหลีเหรอแม่โอ้ยสุดยอดเลย
สิไปนำไปเอิ้นมันมาแต่ไสมาให้ละวันนี้มันจักอยู่ไสนี่ค่ะ
ครับผม โอ้
มันจักสิอยู่แจใดแล้วในบริเวณหนึ่งไร่นี่
บ้านนี้